แล้วก็ขี่เขามาประมาณ600 เมตร ขี่มาเรื่อยๆเลย ขี่มาเรื่อยๆ
น้ำติดถนนเลย
มันพากไม่ได้มันสูงไป พากไม่ได้
เชื่อดิ เอาแฝนนี่มันหูแฝนนี่
ขี่ตามโค้งมาเรื่อยๆเลย
มันมีหูอยู่ อย่างโง่ทำอะไรอย่างโง่สิ
ไม่ได้โง่แต่ก็อะไรจะไปยืนพากอย่างกับตัวกินมดอย่างเงี้ย
โค้งมา
ตายดิ
ทำให้ภาพมันสวย
สวยขนาดนั้นเมื่อคืนนี้ก็ตีกันยังเห็นเหรอสวยอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าว
เออ
ทำไมคุณพูดอย่างนี้เทียบโยออกสื่อเนี่ยนะ
เลี้ยวซ้ายสุดกำแพงยัง
ที่รู้ๆไปเอาไปอุ้มเต้อ้วนมา
เลี้ยวซ้ายอีกรอบยัง
กดแชร์กดแชร์กดแชร์
อย่ายุ่งอ่ะ
โค้งมา ตรงมาอีก
งานยุ่ง
กดแชร์กดแชร์
ตรงมาเลยเห็นรถจอดทางข้างสองสามคันบ่
เห็นไฟแกงหรอก
ไปแจ้งขี่มาเรื่อยๆเห็นรถจอดทางข้าง
สันแม็ก อยากเกี่ยวเหลือเกินเลย
แท็กซี่ไฟมาวะ
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้เรามาเปิดสนามใหม่นะครับเสียเล็กนะครับเพชรเกษม68แยก46นะครับ สำหรับคู่นี้ครับชิงรางวัล 10,000 บาทนะฮะนาวินมาเปิดสนามครับต่อ 2-1 เจ้าบ้านนะฮะน้องฟุกแล้วก็เจ้าเตี้ยสาย1ครับเจ้าบ้านนะฮะวันนี้ทีมงานเดินสายเยอะนะครับผมให้ชมเลยนะครับว่า อบอุ่นนะครับอบอุ่นครับอบอุ่นครับ ครับให้ดูบรรยากาศนะฮะ อยากเล่น ฟ้าแดงหมดดัก นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับดูนะฮะว่าเจ้าฟุกนะครับ1-2ครับเจ้าบ้าน ตามอยู่นะครับ เสิร์ฟมาครับนาวินล่าเข้าไป แล้วก็นะครับมาเลยครับป๋ามาเลยครับมาเลยมาเลย ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับ300 user นะครับแป๊บเดียวครับ
สนามนี้มีมวยแถมไหม
สนามนี้ไม่มีมวยครับไม่มีมวยครับฟันธงครับไม่มีมวยครับ สายโกงก็ไม่มีครับสนามนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นสางกับเอียวแล้ว
อยู่นี่สายโกงชิบหาย
อ้าวเอาแล้วกู
นี่สายโกงหมดเลยใช่ไหมไม่ดูนี่สายโกงหมดเลย
เฮ้ย
นั่นคู่การสายโกง
โอ้ไปไกลดีกว่า
ชอบยักษ์แล้วก็ไม่ยอมลงทุนน่ะ
อ้าวทำไมคุณพูดอย่างนี้คุณเต็งสี่เขาก็ต้องยักสิครับ คุณไม่เต็งในสี่เขา
นะครับ
ก็ต้องยักดิ
ครับ มาพากหน่อยยืนก่อนยืนพากหน่อยยืนแล้วก็ดูจับกล้องไว้อย่างเงี้ยนะครับบอก
ครับ
อย่าพูดบ่อยจนเกินไปนะครับ
ครับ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 
ให้นักกีฬาให้ FC ทางบ้านเขาได้ตั้งใจฟัง
ครับ
ดูเหลี่ยมตะกร้อหน่อยแล้วก็แจ้งแค่แต้มเฉยๆยกขึ้นไป
ตอนนี้ ฟุกเสิร์ฟมานาวินเปิดลากเข้าไป มาวิน
ใส่โกงใส่สายโกงมีเหรอสายโกงแถวไหนวะ
เตะเต็มรอบเลยครับพวกนี้
เสียดายกู
ไม่มีนะครับสายโกงไม่มีมวยแถม 3-1ครับ นาวินเสิร์ฟ เสียสายหนึ่งเปิด ยกมาฟุก ข้ามเขียวมาครับ ต่อตีครับเสียวัดพระรามสอง
เดี๋ยววัดพระรามสี่
ต่อต้านสายโกง
ต้องรอแล้ว ตั้งใจกุ้ง
ฟุกเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ แชร์แล้วครับเทพ แต้ม3-1ครับ FC นาวิน เชียร์มวย ฟุก พี่แจ้งมาพากไงวะ
ว่าไม่ตรง
ไม่ตรงอ่ะ ตรงยังพี่แก มันก็ตรงเลยนี่มันก็ตรงเลยนะ เอาวินเปิดเอาเวลาเข้าไปเอาวิน
อยู่แม่ง
เอามาพากให้แกมาพากพากเพราะ FC เยอะ
ทำอะไรเหมือนหน้าตาเพื่อน มันเอาขาลงต่ำนี่หว่าคือ
มันต่ำเกินไปใช่ไหมยังไงจ๊ะ
ต่ำมันไม่สวยที่จริงมันต้องสูงอ่ะมันข้ามยอกสวย สนามอยู่ตรงไหนอยู่ซอยเพชรเกษม68นะครับแยก46
ทะลุออกสายหนึ่ง
นะครับ3-2นะครับมาชมนาวินต่อ 2-1นะครับฝั่งนู้นเป็น ทีมงานเจ้าสนามนะครับเพชรเกษม68ฟุก เพชรเกษมอีกคนชื่ออะไรนะ
เตี้ยสายหนึ่ง
เตี้ยสายหนึ่ง
ไม่พี่5,000พอ ไม่เอา5,000พอ5,000พอได้ไหม
เอาครับนาวินลูกนี้เตะหายนะครับ
7,000ได้เล่นจบแค่นั้นแหละ ทุกอย่างโอน ทุกอย่างโอน
ไอ้ตกลงเข้มกับ
3-2 นะครับเสิร์ฟไปเอายังไงครับ
จ่ายตังกับป๋าทักยัง จ่ายตังกับป๋าทักยัง
เอาลูกนี้โอ้เก็บไม่ได้นะครับนาวิน
เฮ้ย ป๋าทัก ที่ได้เงิน500จ่ายตังกันยังเมื่อกี้ เข้มอ่ะเข้ม โอนผ่านแล้วเหรอ ที่เล่นกัน500เสมอ กับไอ้เข้มอ่ะ อ้าวเขาเตะกันในเกือบเมย์
<laughs> เหลือแต่เกิบ
เตะเดียวอ่ะ
เนี่ยแพ้ไปเดินถ่ายเหลือแต่เกิบ
โอ้
แต้มเท่าไหร่ครับ
เหรอ
โยยังไม่ให้เสื้อเลยบอกแล้วว่าเอามาให้เอามาให้ ก็จะมาใส่เสื้อเทพโยได้ไงดอกตะกร้อจะไม่ถึง10เลย หน้าซ้ายหลอกนาวินเหรอลากเข้าไปนาวินปาดยอดน้อง
ป้าปาดอะไรเขาข้ามหลัง
หัวนมขาดไปแล้ว
เหมือเสิร์ฟเหมือเสิร์ฟ
ชิงเท่าไหร่ครับคู่นี้ต้องถามเทพนะครับ
เหมือเสิร์ฟหน่อย
ใช่ครับ เขาถามว่าคู่นี้ชิงเท่าไหร่
คู่นี้ชิง 8,000 บาทครับ
8,000 บาทนะครับ
500พอไม่ต้องเล่นเยอะ500พอ ก็ไม่หมื่น มันเยอะเกิน 7,000
10,000นี่เหลือ 10,000จากกติต้องถือบัตรยึดเลยยึดเลย
3-3นะครับเอาครับฟุกเพชรเกษมเสิร์ฟมานาวินยังเอาอยู่นะครับลูกนี้โดนแล้วครับโอ้โหลูกนี้เตะไม่ข้ามนะครับนาวิน
เฮ้ย
เจ๊กลงล่างนี่ก็
ไอ้เจ้เอ้ยไปตั้งอะไรสูงขนาดนั้นแล้วก็
ขาลงก็ได้
ไม่ได้มันวิวมันไม่ชัด พี่แกเอานี่อีกวะเอาตัวนี้มาอีกวะเสา เอาเสาอีกตัวนึงวะหรือไม่พอ
พอแล้วให้มันพื้นเสมอกันเฉย
เสามายืนเหยียบเลย
ตอนนี้ตะกอทีมงานเพชรเกษม นำอยู่5-3นะครับ เอาครับนาวินครับตอนนี้เริ่มเดือดครับเตะแทงเข่าครับเอาครับแทงเข่าเอาทันพอดีครับทันพอดี โอ้โห
5-4ลอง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 
เอาน้ำลาด
5-4ลอง
ปูนมันก็ได้
เปิด อ่ะ
5-4ลอง
ทำไมอ่ะ เปิด ใครบอก
5-4ลอง
ยังไงครับเตะลูกนี้
5-4ลอง5-4ลอง5-4ลอง
นี่ เนี่ยเดินไปหาตัวไม่เล่น โอ้
5-3นะครับฟุก เสิร์ฟลูกนี้
โอ้ต่อ2ต่อ4
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชม ตอนนี้เหลืออยู่ 15% นะครับ
เหมือเสิร์ฟเหมือเสิร์ฟ
แบตของเทพโย เอาครับฟุก เพชรเกษมตรงนี้เตะไม่ข้ามครับ
เหมือเสิร์ฟ เหมือเสิร์ฟ
เอาครับแก้ตัวใหม่ครับฟุกเพชรเกษมอย่าปัดมาทางนี้นะตัวใครตัวมันนะเข้ม
ออกเยอะมาก
ออก
ออกเยอะมาก
ใกล้เส้นเหลืองนู่น จะโดนหัวโปรตีนไอ้ตีแล้วยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ
สายตาพี่ไม่ดีวันนี้พี่แพ้ใครมาพี่อย่าพูดเยอะ ตะกร้อพี่นั่นน่ะอ่อนมาก อ่อนมากตะกร้อนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตะกร้อน่ะดึง50 60ยังชนะมันเลย
มือเสิร์ฟมา4 5 4ไปดิ ให้ไปอยู่แก๊งพี่เมย์ แบงค์มาสู้แค่นั้นมันไม่ขึ้นราคา แบงค์มาสู้แค่100นะ
ทำมาแก่ก็จะเสร็จ
ครับตอนนี้6-5นะครับ ฟุกเสิร์ฟออกนะครับฟุกเพชรเกษม
เยี่ยมแปร
5-6นะครับนาวินตามหลังอยู่เอาเตี้ยสายหนึ่งเปิดไปไหนครับเปิดไปทางสายหนึ่งเลย
เริ่มบังสุรินมาแล้วบังสุริน บังสุรินเนี่ย
ให้นี่แก้จากตรงนี้เลย ให้ไอ้เลยนะ
นิว
ให้นิวแก้ตรงนี้เลยมันมาพอดี ครับเสิร์ฟไป
เสมอบางไม่เตะ
เสมอไม่เตะ
สวัสดี688ท่านนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้มาชมนาวินต่อ 2-1 นะครับสกอร์อยู่ที่6-6เอาครับนาวินได้แค่แก้ครับ ลูกนี้เตะออกนะครับ เปลี่ยนข้างหรือเปล่าครับนาวิน โอ้เหลี่ยมนี้ถ้าแพ้ก็ ถือว่าหมด
เหมือนนาวินยัง
เตะ 8,000 นะครับคู่นี้
เหมือนนาวินยังออกไม่เต็ม
เงินยังออกไม่เต็ม เงินออกไปบางส่วนใช่ไหม ฮะโปรเมออกยังออกเตรียมยัง โปรเมเครียดเลยนะแพ้นะโปรเมเที่ยว รอยยังเอา แต่ โอเคนี่เหรอ แพ้สม แต่ไว้ <laughs> ยังไงครับ
อะไร
เนี่ยวินครับตรงนี้โอ้โหเตะไม่ข้าม วินสงสัยจะไม่เข้าวินแล้วครับดูตะกอแล้ว กรรมการตัดสินก็พี่ซีดานนะครับซีนดินซีดานนะครับตัดสินขึ้นแท่นที่หนึ่ง
มาจากฝรั่งเศส
มาจากชาวฝรั่งเศส เอาครับยังไงนาวินเปิดไปไหนครับเอาครับลากไม่เข้าครับเตะเลยครับโมโหครับเน็ตขาดครับ
โอ้โหก็กรรมการมาจากฝรั่งเศสโอ้โห
<laughs> มาดูฟุกน้อย101เอ้ยไม่ใช่ฟุกเพชรเกษม9-6นะครับจับคู่กับเตี้ยสายหนึ่งเขาบอกเอาครับ นาวินบอกมันยังไงไม่ข้ามครับโอ้โหลูกนี้ไม่ข้ามอีกแล้ว
ข้ามแต่หลังเท้านะ
ยกให้เข้าเหรอ
เขาให้ข้ามแต่หลังเท้า
อ๋อนาวินข้ามแต่หลังเท้านะครับเหลี่ยมบังคับ
เออ
ให้ข้ามเฉพาะหลังเท้านะครับ ข้ามเขียวไม่ได้หรือว่าฝ่าเท้าไม่ได้นะครับตีหัวก็ไม่ได้ครับ
หัวก็ไม่ได้
ถือว่าหักเหลี่ยมนาวินนะครับเหลี่ยมนี้
เดี๋ยวจะเอามาวินมาละ
นะครับชั่วโมงนี้สายโกงเงียบ
เอาที่รู้ๆครับใครก็ได้ครับไปอุ้มเจ้าอ้วนมาให้ทีครับ
อ้าว
ผมให้200ครับ เอาครับถ้าไม่เตะต้องเสียค่าแท็กซี่ครับ2 คันครับไปกลับก็ประมาณ 1,000 เอาครับยังไงครับนาวิน ทักทายอธิชัยนะครับ
เยี่ยมบอกเขาหน่อยไม่สายโกง
ตัวหนังสือเล็กมากครับของเทพโยครับน่าจะเป็นเจนวยครับ
ยักษ์อยู่แล้วติงสี่ใครบ้าอะไรใครไม่อยาก
เจนวยได้ยินข่าวว่า
สี่เขาตั้งให้ดูเฉย
ตั้งไว้3 ลูกยังเป็นอะไรติง
แพ้เจ้าตั้มนะครับนำไปขาดลอยนะครับที่สนามปีนังสงสัยหมดขาอ่อนหรือเปล่าเจนวย อธิชัย เฮ้ย6-10เทพยังไงเตี้ยสายหนึ่งฟุก โอ้โหลูกนี้เจ้าฟุกน้อย ร้อยลีลา
คุณน้อยอุบล
ตะกร้อเตะตุ้มๆอย่างนี้แรกข้ามแพ้กูเลย
เจ้อ้วนเตะไหมคืนนี้เขาตามหาเจ้อ้วนอยู่ครับชาทศกัณฐ์ติดต่อให้ด่วนครับ ชาทศกัณฐ์ชาเพชรบูรณ์ติดต่อให้หน่อยเจ้อ้วนอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ในซอยนี้บอกออกมาโอ้ลูกนี้ลงครับลูกนี้เสิร์ฟสุดยอดนะครับ ชาทศกัณฐ์ช่วยติดต่อให้ทีเหลี่ยมได้สายรออยู่ทีมงานเขามาประมาณ2 คันรถบัส เหมาแท็กซี่มาอีกเพิ่มอีก2 คัน เพิ่งมาถึงคันล่าสุดเมื่อกี้เดินมาถึงสนามประมาณ1 นาทีได้ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งยังไม่มาครับเหลี่ยมได้ใสนะครับเจ้าภาพครับต้องออกมารับนะครับ รีบมาให้ไวนะครับแจ้อ้วนอย่าให้ไปอุ้มนะครับอย่าให้ไปอุ้มถึงบ้านนะครับเอาครับยังไงครับนาวินโมโหแล้วแต้มขาดลอยครับนาวินตามหลัง
ปาเตี้ยมาแล้วปาเตี้ย
มันไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผมโทรศัพท์เทพ ปล่อยมานี่
ปาเตี้ยปาเตี้ยปาเตี้ย
โทรศัพท์เทพเนาะเอาจะไปเอาทำไมล่ะ
ปาเตี้ย
ก็หลบผมก่อนถ้าผมก็ปัดอ่ะ
ปาเตี้ย ปาเตี้ยปาเตี้ย
ทักทายป่าเตี้ยพระนาม3นะครับ เตะเลยครับโทรศัพท์เทพครับเอาให้พังไปเลย เอาครับยังไงครับฟุกเพชรเกษม สวัสดีตอนนี้เขามารับชม920ท่านนะครับขอบคุณนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามนะครับเอาครับ เทพหมดครับไม่มีอารมณ์มาบรรยายครับไปไหนแล้วครับแพ้ขาดกับปีศาจครับอุตส่าห์ไปกินปลาแดงอมรชัยมา10,000 กว่าครับวันนี้มาหมดแล้วครับ โดนแก๊งเอกชัย64กินไปเรียบร้อยครับ นำทีมเลยต๋อง200 โลครับโอ้โห ต๋อง200 โลแล้วก็ลมเอกชัยแล้วก็ อีกคน2 คนเดินสายจำไม่ค่อยได้ครับ
เข้าสนาม เขาบอกเขาถามพี่แก้เข้าสนามอะไร
น่าจะเป็น ไหน
สนามนี่ไง
อำนาจ บอกว่า สนามเข้าซอยแล้วอยู่ตรงไหนครับเข้ามาซอย68แล้วขี่มาเลยครับตามถนนเรื่อยๆครับไม่ต้องเลี้ยวไหนครับ
ถ้าเข้าสายหนึ่งสายหนึ่งซอยเก้าเขา
ตามถนน ห้ามเลี้ยวครับตามถนนบังคับครับบังคับไปทางไหนไปทางนั้นครับชนสนามเลยครับ
ทะลุออกสายหนึ่งอ่ะพี่ทะ
ห้ามเลี้ยวนะครับวิ่งตามถนนครับ
ลุออกสายหนึ่งพี่ทะลุออกสายหนึ่ง
เอาดิ เจอสนามเลยครับ
ไม่เจอเสาเราเจอเลยเจอสามเลย
เจอสนามเลยครับ ถ้าคนตาบอดหาไม่เจอแน่นอนผมบอกก่อนเอายังไงครับเตะลูกนี้โอ้เน็ตขาด
เสาโทรศัพท์สูงๆอ่ะ เสาโทรศัพท์สูงๆไง
ขี่ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับขี่ตามถนนเลยครับ ชนสนามเลยครับเพราะว่าสนามติดถนนครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหน
ไม่เข้าปากซอยนู่น
ไม่ใช่ถ้าเข้าปากซอย
ปากซอยตรงตามทางมาเลย
เข้าปากซอย 68มันต้องเลี้ยวครับห้ามเลี้ยวเด็ดขาด
เลี้ยวดิเลี้ยวขวาสุดท้ายดิ
บังคับ ให้เขาตามถนนมา
ตามทางมาเลย
ตามทางมาเลยครับรู้จักทางไหมครับ
บังคับเลี้ยวก็เลี้ยว
ทางถนนใหญ่เหรอครับ
บังคับเลี้ยวก็ต้องบังคับมาเราเจอสนามเลย
ไหนนะบังอยู่ไหนนะบังมาแล้วเหรอ
ไอ้แบงค์เจอใคร
ติดถนนนะครับสนามดีเยี่ยมนะครับต้องบอกว่าสุดยอดครับทำเลนะครับ บรรยากาศเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
แบงค์ แบงค์
สุดยอดจริงๆอยู่สวนครับ
แบงค์ แบงค์ แบงค์น่าจะกินนะ
ไม่แน่นะครับ8-11ผมบอกก่อนนะครับนาวินนะครับไม่ใช่คนอื่นนะครับเอาครับเตะโอ้โห ฟุกเพชรเกษมจับคู่กับเตี้ยสายหนึ่งไงแบงค์แบงค์ แบงค์ แบงค์เตี้ยสายหนึ่งเหรอ เห็นไหม
ชื่อเตี้ยเนี่ยเขามีเขาเรียกเตี้ยเตี้ยอยู่
โยโย่ชื่ออะไร เตี้ยสายหนึ่งอ๋อเตี้ยสายหนึ่งครับเอาให้แน่นะครับเดี๋ยวเขาจะด่าผม
ผมบอกว่าเตี้ยสายหนึ่งก็สายหนึ่ง
เอาครับ เอาชื่อเขาจริงๆนะเอาครับนาวินบอกมันเป็นยังไง
เนี่ยมื อปราบพม่าคนนี้เนี่ยนี่มือปราบพม่าเลยแกผมเห็นแกอยู่
เตี้ยสายหนึ่งครับ
เนี่ยมือปราบพม่า
เราก็จับคู่กับฟุก เพชรเกษมหรือว่าฟุกเจ้าสนาม
ไม่เคยพูดจะกำไอ้เดี๋ยวสร้างกระแสบางไม่เคยพูดพี่เคยพูดน้อง
ครับอำนาจบอกขอบคุณครับโอ๊ย
อ้าวเฮ้ย
มันเป็นอะไรล่ะครับมัน
เฮ้ย เขามาขายกันกับแย่เขามาขายกันอีกแล้วเนี่ย
ขออภัยครับขออภัย อ๋อรถสายหนึ่งครับขออภัยครับนี่ครับผมอยาก
อย่าไปเปลี่ยนจะเปลี่ยน
เตี้ยเตี้ยก็เตี้ยเตี้ยก็เตี้ย
รู้ข้อมูลจริงครับ
เตี้ยเตี้ย
รถสายหนึ่งเขาเรียกรถ เห็นในเหลีย เรียกอยู่
เขาให้เรียกเขาเตี้ยเขาเตี้ยทำเขาเตี้ย
เอาเตี้ยเตี้ยก็เตี้ยไป เอาเตี้ยสายหนึ่งก็สายหนึ่งไป
แฟนก็มาคนนี้คนนี้ คนนี้แฟนก็มาคนนี้ คนนี้นี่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 มาถึงแล้วเนี่ย คนนี้คนนี้คนนี้
บางนิววิลามบอกขอตัดสินวันนี้เลย นิววิลามไปไหนป่าโปเมไปแล้ว
3 2 3 2 3 2ไอ้2 2 2
เอาครับยังไงครับ
2 2 2 2
เอาครับยังไงครับ
ขอข้ามหัวแปร
ฟุกร้อยเอ็ดโอ
2 เลย2เลย้ต่อ2 ต่อ 2
ฟุกเพชรเกษมครับ
ข้ามหัวแปร นี่หายเลยบุเรที่
อะไรเขาแพ้ให้เขาแก้เหลี่ยมเดิมดิ
ระวัง ระวังต่อสองเลย
บังกลินเขามาถึงเรียบร้อยครับนี่ เดินสายครับทั่วประเทศครับกินมาหมดครับทุกสนามเสียนะครับ
มือปราบพม่า
มือปราบพม่าครับเอาครับเสือไปนาวินยังไง1 2 3โอ้โห สู้นาวินไม่ได้ครับนะครับ เริงชัยนะครับ
10-11
ตอนนี้10-11แล้วครับมาแล้วครับนาวินเริ่มล็อกนะครับความละเอียดอยู่ที่นาวินแน่นอนนะครับชั่วโมงนี้เอาครับ10-11เติมมาช่องกลางครับเอาครับยังไงครับ ตีอย่าบอกให้เตะครับบอกให้เตะเขาต้องเตะครับ
ลุดใส่หนึ่ง
รุดสายหนึ่งครับเอาเป็นรุดสายหนึ่งแล้วกันนะครับเอาตาม ทางสนามแจ้งมานะครับอย่าเอาตามเทพโยแจ้งมั่วซั่วครับผมไม่อยากเชื่อหรอกครับเทพโย น้ำลายครับข้อมูลเท็จจริงหมดเอ้าเตะไปเอายังไงครับเอาเฮ้ยร้องเฮ้ยครับบอกเสาเสาไปขู่นาวินลูกนี้เอาเขาเขี่ยข้ามมาโดนยังไงก็ต้องโดนยังไงก็ต้องโดน เรียบร้อยครับ
ลูกเดียว
ลูกนี้เตะสังหารครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับตอนนี้12-10หรือเปล่า นี่คือฟุก เพชรเกษมเจ้าสนามกับรุดสายหนึ่งนะครับรุดสายหนึ่งนะครับ เอาครับยังไงครับ900โอ้ตอนนี้ 1,000 กว่าท่านแล้วขอบคุณเอาครับลูกเกมครับ800ครั้งแรกครับนาวินเอาครับมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โอ้เตะมาเลยครับให้โดนโทรศัพท์ไปเลย ผมไม่ปาดหรอกไม่ใช่ของผม ของเทพโยครับเอาให้มันแตกเลย แบตมันไม่ยอมซื้อ power bank ดูดิมันยืมของเราหมดไปอันหนึ่งแล้วอันนี้อันที่สองนะ ครับ10-12ครับเสิร์ฟมาฟุกเปิดเอาครับรุดสายหนึ่งลูกนี้ยกไกลครับเตะโอ้โหนาวินเกี่ยวไม่อยู่ ยกไกลมากนะครับรุดสายหนึ่ง เอาครับเอาเข้าไปครับ นาวินตอนนี้เริ่มหมดแล้วครับ ระบบหายใจไม่ค่อยดีแล้วเอาลูกเดียวเกมครับ12-10นาวินเปิดซ้ายครับรอเตะแล้วครับตะแคงข้างแล้วครับ เอาติดเอ้ยพอเอ้ยโดนหัวเอา ครับ
อ้าว
เอาครับนาวินเสิร์ฟปั่นมาครับเอาครับฟุก101ครับเอ้ยไม่ใช่ครับฟุกเป็นกระเทบเตะลูกนี้ครับโอ้ ยังอยู่นะครับยังอยู่ครับเจ้าฟุก
พูดเลย กูเนี่ยไม่เคยเตะเกินถึง600ขนาดนี้เลยมึงแบกกูตั้งเยอะเลย
อ้าวบอลกันแล้ว
เอาครับ มาดูลูกเกมหมดแมตช์พอยต์ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
อ้าว บอลกันแล้ว
ฟุกต้องปิดเกมครับ12-10เสิร์ฟไปครับหน้าขวานาวินเป๋ครับเป๋เอาครับลูกนี้ครับซันแบ็คครับติดเขาโอ้ยลูกนี้โดนตัวนะครับ ยังไม่ยอมนะครับนาวินยังสู้อยู่นะครับ ยังสู้ครับ ยังไม่ยอมเกมนะครับยัง ล็อกได้เอาครับ10-12ครับเสือมา บางสุรินทร์หลบหน่อยครับ เอาครับยังไงครับเป็นแต้มโอ้โหง่ายไป โอ้นาวินเสิร์ฟได้แต้มเอาครับตอนนี้ไล่มา11-12ขอแต้มเดียวตีเสมอเอาแล้วเอาแล้วยังไง11-12มาครับที่เดิมติดใจเอาครับรุดสายหนึ่งครับบอกให้เตะลูกนี้ใส่เน็ตหรือเปล่าเอาครับลูกนี้ง่ายไปโดนยังไงก็ต้องโดนลูกนี้ยังไงก็ต้องโดนโอ้โหโดนจริงๆครับเรียบร้อยครับตีเสมอเรียบร้อยครับเสียหายหลายแสนนะครับ2ตะกอนะครับ หลังจากตีเสมอเรียบร้อยนะครับ12-12เอาครับแต้มเดียวเกมนะครับ
สนามไหนผมก็เตะนิวบุรีรัมย์เขาแพ้
นาวินเสิร์ฟนะครับลูกเดียวเกมครับ12-12เอาครับเสิร์ฟมาโอ้ยลูกนี้ออกครับ
ก็เตะหมื่นไปได้ทีเดียวไปติดยก เตะไหมหมื่นนึงบุรีรัมย์ ไอ้เย้เกี่ยวเทียบยก
ยังไม่จบครับยังไม่จบครับเอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟเจ้าบ้านเสิร์ฟนะครับฟลุ๊คร้อยเอ็ดเสิร์ฟ12-12ครับไปครับ โอ้เสิร์ฟวัดครับลูกนี้เสิร์ฟวัดครับโอ้พลิกล็อกครับ โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าปล้นนะครับโอ้โหนาวินลูกนี้ต้องให้เขานะครับต้องให้เขา เสิร์ฟได้ครับลูกนี้เขาเสิร์ฟสุดยอดนะครับเจ้าฟลุ๊ค ร้อยเอ็ดนะครับโอ้สุดยอดครับฟลุ๊คอุบล